อย่าลืมกดแรงๆ ไลค์ Subscribe และก็กระดิ่งให้ทางช่อง YouTube ของ bitdroid ด้วยนะครับผม และถ้าชอบสามารถกดปุ่ม Thanks หรือขอบคุณ หรือมาร่วมกวนสมาชิกกับทาง bitdroid ได้นะครับ โดยรายละเอียดจะอยู่ใต้ description เลยนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวบิทดอยทุกท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม สืบเนื่องจาก Bitcoin นะครับได้ขึ้นแรงมากๆเลยนะครับจนกลับมาแตะแถวๆช่วงราคาไฮเดิมล่าสุดที่ประมาณราคาเกือบเกือบ สี่หมื่นเก้าพัน เนาะทีนี้หลายคนก็คงจะมีคำถามอยู่ในใจว่ามันจะไปต่อหรือว่ามันควรจะขึ้นจบแล้วแล้วเริ่มการปรับฐานสักทีนะครับวันนี้แอดก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันถึงมุมมองของทางช่องเรานะว่าเรามีมุมมองยังไงบ้างนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เบื้องต้นนะครับจากกราฟนี้นะสิ่งที่เราได้และน่าสนใจมากที่สุดเลยบน Time Frame Weekly ของ Bitcoin เนี่ยก็คือล่าสุดนะครับถ้านับเป็นการปิดแท่งและเปิดแท่งใหม่ของสัปดาห์เมื่อเช้านี้ในตัว Bitcoin เนี่ยแท่งเขียวยาว แปด เมตรของสัปดาห์ที่แล้วตั้งแต่ราคา สี่หมื่นสองพัน ขึ้นมาแตะเกือบเกือบ สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยถือได้ว่าเป็นการ confirm bullish ในภาพใหญ่ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าตัวแท่งเขียวตรงนี้ได้มีการปิดเหนือราคา สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ที่เราเพ่งเล็งกันเอาไว้มาหลายเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะที่มันสำคัญนะครับสำหรับแนวต้านนี้ก็เพราะว่าถ้าหากนับตั้งแต่เดือนธันวาคมตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะเข้าเดือนธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยราคา Bitcoin ได้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านนี้ทั้งหมดเป็นระยะเวลา สอง เดือนติดต่อกันครับและไม่มีเดือนไหนเลยนะครับที่สามารถผ่านแนวต้านดังกล่าวได้เนาะมันจะมีแค่ไส้เล็กๆระหว่างสัปดาห์ของเดือนนั้นๆครับที่แบบอาจจะราคาพุ่งขึ้นไปอย่างยกตัวอย่างเช่นสัปดาห์ที่ แปด มกราคมตรงนี้จนถึง สิบห้า มกราคมตรงนี้เนี่ย ราคาของ Bitcoin ขึ้นไปแตะ สี่หมื่นเก้าพัน ครับแต่ว่านะครับมันแตะแค่ไส้และระหว่างสัปดาห์ปรากฏว่าราคาก็ถูกขายทิ้งลงมาอย่างรุนแรงจนสุดท้ายราคาก็ปิดใต้แนวต้าน สี่หมื่น สี่พันสามร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา แต่ล่าสุดครับมันทำสำเร็จแล้ว ทีนี้หลายๆคนก็คงจะต้องมีมุมมองแล้วแหละว่ามันคือสัญญาณ bullish เนาะและแอดก็เน้นย้ำไปแล้วนะครับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าล่าสุดที่เมื่อสัปดาห์ระหว่าง ยี่สิบสอง มกราคมจนถึง ยี่สิบเก้า มกราคมเนี่ยราคา Bitcoin ได้มีการลงไป retest เส้นสั้นของตัว Pi Cycle Top ตัวนี้นะครับตามที่เห็นเลยเนาะตัว Pi Cycle Top ตัวนี้ลงไปทดสอบเรียบร้อยครับเหมือนกับช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ในเดือนมีนาคมตรงนี้และราคาก็ดีดกลับขึ้นมาเป็นแท่งเขียวยาว แปด เมตร ก็คือตรงไปตรงมาไม่มีpattern อะไรที่ผิดแปลกไปจากเดิมครับทั้งนี้หลังจากนี้สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นถัดไปนะครับก็คือ กรณีนี้เลยอันนี้คือกรณีแรกนะครับตอนนี้เนี่ยเรามี high เดิมของ Bitcoin อยู่แถวๆใกล้ๆ สี่หมื่นเก้าพัน ถูกไหมครับในมุมมองของแอดนะครับถ้าสัปดาห์นี้ปิดสัปดาห์สามารถปิดราคา Bitcoin เหนือ สี่หมื่นเก้าพัน ได้สำเร็จแอดจะเทน้ำหนักแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าราคา Bitcoin น่าจะกำลังวิ่งขึ้นไปสู่จุด Mid Top ที่เราตั้งเป้าเอาไว้ที่เส้นระยะยาวของแถวของ Pi Cycle Top ตัวนี้หรือเส้นสีเขียวนะครับซึ่งเราตั้งเป้าเอาไว้ครับว่าน่าจะเป็นโซนแถวๆประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ถึง หกหมื่นสามพัน ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีมุมมองว่าโอเคมันอาจจะเป็น range ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆบางคนอาจจะไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่ว่าโห range ขนาดนี้แล้วผมจะเอาเป้าไหนดีก็ต้องขอบอกตรงนะครับถ้าดูตามเทคนิคแบบเพียวๆแบบนี้เนี่ยมันอาจจะต้องเป็นกรอบแบบนี้ไปก่อนในภาพใหญ่เนาะแอดก็คงตอบไม่ได้ว่ามันจะขึ้นถึงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าหรือว่าไปจนถึง หกหมื่นสามพัน เลยหรืออาจจะมีไส้ที่ทะลุสูงไปกว่านั้นอีกแต่โดยเฉลี่ยโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยเรามองว่ามันจะขึ้นไปประมาณโซนตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งการที่จะระบุเป้าหมายให้มันแคบลงและแม่นยำมากขึ้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ indicator อื่นๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางเทคนิคหรือ on-chain มาประกอบกันซึ่ง ในส่วนนั้นแอดจะนำมาอธิบายในวิดีโอถัดไปของสัปดาห์นี้ซึ่งน่าจะเป็นวันพฤหัสไม่ก็วันศุกร์นี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นตอนนี้ให้ทราบก่อนว่าเรามองเป้าประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าๆจนถึง หกหมื่นสามพัน เอาไว้ก่อนเป็นเป้าหมายในการขึ้นครั้งนี้ถ้าสัปดาห์นี้มีการปิดแท่งสัปดาห์เนี่ยผ่านราคา สี่หมื่นเก้าพัน ได้กลับกันนะครับผมถ้าเกิดสุดท้ายแล้วราคาของ Bitcoin ไม่สามารถปิดผ่าน สี่หมื่นเก้าพัน ได้เราจะมีมุมมองว่า pattern ที่จะเกิดขึ้นอาจจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ในเดือนมีนาคมเมษายนก็คือหลังจากมีแท่งเขียวยาว แปด เมตรแล้วเนี่ยราคา Bitcoin อาจจะมีการ sideway ไปอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับหรืออาจจะถึงขั้น หนึ่ง เดือนเลยทีเดียว หลังจากนั้นอาจจะมีขึ้นเพื่อล้าง short อีกสักรอบหนึ่งครับ ก็อาจจะขึ้นเล็กๆน้อยๆ อาจจะขึ้นไปแตะแถวๆห้าหมื่น ห้าหมื่น ต้นๆ แต่จะไม่ถึงเป้า mid top target หลังจากนั้นครับจะกลับเข้าสู่การขาลงเป็นอย่างน้อยก็คือมันอาจจะเป็นขาลงระยะสั้นๆ หรืออาจจะเป็นการปรับฐานใหญ่ตรงนั้นก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าภาพของมันจะเป็นยังไง ถ้าเป็นการลงสั้นๆ แอดก็มองว่ามันจะเป็นการลงเพื่อที่จะลงมา retest แนวรับ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ แล้วเดี๋ยวถ้าอยากจะขึ้นต่ออีกรอบนึง อันนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ว่าถ้ามันเลือกที่จะปรับฐาน correction รุนแรงเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะมองการปรับฐานตรงนั้นเนี่ยด้วยเปอร์เซ็นต์ประมาณลบยี่สิบถึงลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนละกันในเบื้องต้นนะครับ โดยประมาณเนาะจากข้อมูลย้อนหลังที่แอดดูมานะครับ ประมาณลบยี่สิบถึงลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเป็นตั้งแต่แถวช่วงราคาเนี่ย high เดิม สี่หมื่นเก้าพัน ตรงเนี้ยการลงมาที่ สามหมื่นหกพัน หรือการลงมาที่ สามหมื่นสองพัน เนี่ยก็เป็น range ที่มีความเป็นไปได้ทั้งคู่นะครับที่จะเป็นแนวรับของการปรับฐาน correction ครั้งใหญ่เนาะไม่ สามหมื่นสองพัน ก็ สามหมื่นหกพัน โดยประมาณนะครับอาจจะเป็น range ประมาณนั้นครับเพราะอยู่ระหว่างลบยี่สิบถึงลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณเนาะเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเพ่งเล็งเป้าหมายตรงนั้นกันเอาไว้ละกันถ้ามันจะปรับฐานรุนแรงจริงๆ หรือกล่าวคือถ้าการย่อในระยะสั้นของ Bitcoin สมมุติจะลงมาก่อนเนี่ยมันย่อจะหลุด สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ลงมาในโซนกรอบสีแดงตรงนี้อีกรอบนึงเนี่ยตรงนั้นนะเราถึงจะเริ่มมองแล้วว่ามันจะเป็นการปรับฐาน correction ครั้งใหญ่โดยอาจจะเป็น สามหมื่นสองพัน หรือ สามหมื่นหกพัน ก็ว่าไป แต่ว่าถ้าการย่อยังไม่หลุด สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ เราจะเป็นการมองว่าในระยะสั้นๆ มันอาจจะย่อเพื่อขึ้นต่อไปยัง mid top target ในเป้าหมายถัดไปอาจจะเป็นเดือนมีนาคม หรือว่าอาจจะเป็นช่วงก่อนการ halving อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับจะขึ้นแรงแค่ไหนก็ตาม ในมุมมองของแอร์ก็คือตอนนี้เราอยู่ในช่วงก่อนที่จะเกิด Bitcoin halving ดังนั้นถ้ามันขึ้นยังไงมันก็ไม่มีทางขึ้นไปทำ เอ ที เอช ใหม่เนาะไม่มีทางเลยนะครับจากข้อมูลในอดีตมันบ่งบอกมาเช่นนั้นเนาะ อีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจนะครับที่ตอนนี้ชาวต่างชาติไม่แน่ใจว่าชาวไทยด้วยหรือเปล่านะครับให้ความสนใจกับ pattern ของความ bullish ของ Bitcoin นอกเหนือไปจากการ เบรกแนวต้านของ Fibonacci ที่แอดพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยก็คือตอนนี้บน Time Frame Weekly หรืออาจจะดูใหญ่กว่านั้นเป็น Time Frame Monthly ก็ได้นะครับ Bitcoin เนี่ยมันค่อนข้างจะทำ pattern ที่คล้ายคลึงกันกับ Head and Shoulder นะครับ Head and Shoulder pattern ตามที่เพื่อนๆได้เห็นเลยเนาะซึ่ง มันก็อาจจะดูน่าเกลียดไปเล็กๆน้อยๆนะครับว่ามันมันใช่จริงหรือเปล่าเนาะแต่แต่ยังไงก็ตามอันนี้คือคือแอดก็เอามุมมองจากของต่างชาติที่เขาดูดูกันในช่วงนี้เสียเป็นส่วนมากครับมาแชร์ให้ฟังกันละกันว่าเออมันเป็นอารมณ์ในรูปแบบนี้แล้วก็ล่าสุดที่แท่งสัปดาห์ปิดไปเนี่ยมันเป็นการถือว่า confirm bullish ตัว Head and Shoulder ด้วยนะครับ เพราะว่าราคามันสามารถปิดสัปดาห์เหนือ neckline ดังกล่าวได้ neckline ก็คือไอ้เส้นประสีขาวตรงเนี้ยที่ถือว่าเป็นแนวต้านของ pattern Head and Shoulder ที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าราคาสามารถปิดเหนือไอแนวต้านตรงนี้ได้เนี่ยสิ่งถัดไปลำดับถัดไปที่จะเกิดขึ้นคือราคามักจะขึ้นอย่างรุนแรงตามถัดมานั่นเองนะครับก็เป็นตามภาพนั้นเลยครับ แต่ว่าในบางรอบเนี่ยการขึ้นหลังจากผ่าน neckline ของ Head and Shoulder เนี่ยราคาอาจจะมีการกลับลงมา retest ที่เส้น neckline ดังกล่าวก่อนครับ ซึ่งก็จะเป็นตามแนวต้านที่เราเอ็ดแนวรับที่เรามองเอาไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งก็คือแนวรับที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ที่เราก็จะถือว่ามันเป็นแนวรับของตัว neckline ของ Head and Shoulder ที่ราคา Bitcoin อาจจะมีการลงกลับมา retest ก่อนแล้วค่อยขึ้นก็ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นอีกหนึ่งตัวละกันที่เข้ามาเสริมความมั่นใจเพิ่มเติมว่าโอเค pattern รอบนี้มัน bullish จริง ๆ นะ มันไม่ใช่เหมือนกับรอบก่อนๆเนาะมันมี สอง เงื่อนไขแล้วที่แบบน่าสนใจมากๆที่เราจะเท น้ำหนักไปทาง bullish มากกว่า เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะปัดทิ้งได้ไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าพยายามจะ bias หรืออคติว่าโอ้โหขึ้นแค่นี้มันไปต่อไม่ได้หรอกแล้วมันจะต้องลงมาอย่างเดียวเลย เราไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้เพราะว่ามุมมองทางฝั่งของกระทิงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีเยอะเช่นเดียวกันในตลาดตอนนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับแอดขอเสริมนิดนึงว่าเราก็ไม่ควรจะกาวจนเกินไปเนาะเนื่องจากว่ามีคนมองบวกมันก็ต้องมีคนมองลบนะครับ ในมุมมองของแอดตอนนี้เนื่องจากอย่างแรกเลยนะครับ ราคา Bitcoin เนี่ยมันขึ้นต่อเนื่องมาสักพักหนึ่งแล้วขึ้นมาค่อนข้างจะรุนแรงละ แล้วเรายังไม่ค่อยเห็นการปรับฐานครั้งใหญ่เลยนะครับ เราจะเห็นแค่การปรับฐานเล็กๆน้อยๆตลอดทางมาเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นต่อมากกว่าเนาะแต่ไงก็ตามตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความน่ากังวลเล็กน้อยนะครับ ก็คือตัว short term bubble risk นะครับ ก็คือตัว indicator ที่แอดเคยนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้วเนาะเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน เพราะว่ามันเป็น indicator ตัวหนึ่งที่สามารถบ่งบอกช่วงของอความเสี่ยงขาลงที่ Bitcoin กำลังเผชิญอยู่ได้แบ่งออกเป็นตามสีง่ายๆเลยก็คือสีน้ำเงินก็คือเสี่ยงน้อยที่สุด สีแดงคือเสี่ยงมากที่สุด แล้วมันก็ไล่สีไปเลยครับ เป็นน้ำเงินฟ้าเขียวเหลืองส้ม ส้มเข้มแล้วก็แดงเนาะก็จุดแดงส่วนมากก็คือจุดจุดที่บ่งบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะวิ่งมาถึงจุด top แล้ว เพราะฉะนั้นควรจะขายไม่ว่าจะยังไงก็ตามในภาพใหญ่ใน cycle ใหญ่ๆ ยังไงก็ควรจะต้องทยอยขายได้แล้ว ส่วนส้มเข้มก็คือมันเริ่มเตือนว่านั่นแหละใกล้จะถึงจุดนั้นแล้วนะครับจะแบ่งไม้ขายสักเล็กน้อยหรือว่าจะเริ่มเก็งกำไรรอบสุดท้ายของเราเนี่ยอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนถ้าเป็นส้มอ่อนหรือสีส้มธรรมดาเนี่ยก็คือโดยปกติแล้วถ้าเป็นในช่วงของหลังการ halving เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่บ่งบอกว่าเฮ้ยมันเริ่มต้นที่จะเข้าสู่การขึ้นอย่างรุนแรงของตลาดกระทิงใหญ่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นช่วงก่อนการ halving อย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยมันมักจะบอกว่าอันนั้นมันอาจจะเป็นจุดที่เป็น mid top แล้วเป็นจุด top ของรอบนั้นแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นใกล้เคียงละที่จะเป็นจุด top ของรอบนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นในระยะสั้นควรจะมีการเทขายออกก่อนหรือเปล่า เพราะว่าความเสี่ยงขาลงค่อนข้างสูงนั่นเอง รวมถึงถ้าเป็นสีเหลืองก็คือโอเค มันเริ่มเบนต้องบอกว่ามันเริ่มเป็นเหมือนกับความเสี่ยงค่อนข้างจะอยู่ในระดับกลางๆ แต่เบนไปทางสูงมากขึ้นและตรงนี้ตัดสินใจกันเอาเองว่า จะจะเลือก ถือต่อหรือว่าจะขายเลยอันนี้ก็แล้วสุดแล้วแต่ละกัน แต่ถ้าเริ่มเป็นสีเขียวเนี่ยแปลว่าความเสี่ยงขาลงเนี่ยค่อนข้างจะเริ่มแบบ ต่ำลงและอะไรประมาณนั้นค่อนข้างจะอยู่ในโซนปกติแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เชิงว่าราคาถือว่าถูกก็ยังถือว่าอารมณ์เป็นอยู่ใน fair value อยู่อารมณ์ประมาณอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งหลังจากอธิบายตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็หันมาดูตัว short term bubble risk กันใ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 นการปฏิบัติจริงนะครับเราก็พบว่าตอนนี้ สภาพของ Bitcoin ที่มันขึ้นมาเรื่อยๆนับตั้งแต่ราคาแถวๆประมาณใต้ สามหมื่น นะครับการที่มันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นการขึ้นแล้วก็มีเขียวสลับเหลืองไปเรื่อยๆระหว่างทางเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่มันกลายเป็นสีเหลืองเนี่ยแล้วมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ยตรงนี้แอดอาจจะต้องขอเน้นย้ำไว้นิดนึงว่าอย่างที่บอกไปมันค่อนข้างจะก้ำกึ่งมันค่อนข้างจะกลางๆนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดการปรับฐานอย่างน้อยๆก็อาจจะเป็นในระยะสั้นๆอาจจะมีการทิ้งราคาลงมาได้แอดจะยกตัวอย่างเช่นรอบก่อนหน้านี้ครับก็คือช่วงประมาณต้นเดือนมกราคมหลังจากเข้าสู่วันที่แปดมกราคมตรงนี้เห็นไหมครับแปดมกราคมที่ราคามันขึ้นจากราคาตรงเนี้ยขึ้นมาประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ราคาสูงสุดก็คือขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่ Short Term Bubble Risk เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีเขียวเนี่ยหลังจากนั้นประมาณ สามถึงสี่ วันครับราคา Bitcoin เนี่ยจะ sideway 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 ไปเรื่อยๆก็เหมือนจะแบบพยายามสู้กันอยู่ว่าฝั่งซื้อหรือฝั่งขายมันจะชนะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าหลังจากผ่านช่วงนั้นไปหรือก็คืออาจจะเป็นปลายสัปดาห์นี้นะครับถ้าฝั่งขายตัดสินใจว่าจะชนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถัดมาครับราคา Bitcoin ลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะใช้เวลาลงประมาณสองสัปดาห์โดยประมาณนะครับ ก็คือจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เป็นความเสี่ยงที่เพื่อนๆอาจจะต้องรับเอาไว้นี่คือตัวอย่างของรอบที่แล้วที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้เดือนที่แล้วเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคิดว่ารับความเสี่ยงตรงนี้ได้การถือ Bitcoin ในช่วงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นส่วนที่น่ากังวลอะไรมากมายนะครับเพราะว่าการย่อจากเหลืองมาเขียวเนี่ยแอดมองว่าไม่ได้น่ากลัวมากมันอาจจะลบไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อันนี้คือ worst case สุดๆแล้วนะถ้าเป็นเหมือนกับเคสปกตินะครับถ้าเกิดมันย่อมันอาจจริงๆมันอาจจะย่อแค่ประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับจากเหลืองเป็นเขียวแต่ว่าอย่างที่บอกไปมันก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องตัดสินใจเอาเพราะเหลืองเนี่ยมันยากจริงๆที่เราจะมองว่ามันจะขึ้นต่อหรือมันจะแค่ sideway หรือว่ามันจะลงสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องตัดสินใจเอาเองว่าเรารับได้ไหมเนาะแต่ยังไงก็ตามการลงตรงนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นการลงเพื่อขึ้นต่อได้เนื่องจากมันเป็นเหลืองไปเขียวไม่ใช่ส้มมาเหลืองและเขียวคือถ้าส้มมาเหลืองและเขียวเนี่ยอันนั้นน่ะลงแรงนะครับส้มมาเหลืองและเขียวเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบของคล้ายๆกับช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าแถวๆอาจจะเป็นสักช่วงแถวๆนี้ก็ได้อะเนี่ยเพื่อนๆแถวๆนี้ก็ได้ เนี่ยช่วงปี สองพันยี่สิบแถวเนี้ยแต่นี่มันจะเป็นหลัง halving แล้วนะแอดก็เลยไม่ค่อยอยากจะยกตัวอย่างเท่าไหร่แต่ก็เผื่อไว้ให้นะครับเนี่ย ก็อาจจะมีประมาณตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ลงต่อนะครับคือพอมันเป็นหลัง halving อ่ะมันจะลงไม่ค่อยแรงเห็นไหมครับมันจะลงแค่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถ้าเราลองย้อนกลับมาดูอีกนิดหนึ่งนะครับในช่วงของปี สองพันสิบหก นะครับนี่เลยครับตรงนี้เป็นช่วงก่อนการ halving ครับก่อนการ halving มันมีรอบหนึ่งครับที่ short term bubble risk เนี่ยเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีส้มเลยนะครับทั้งๆที่ยังไม่ halving สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่เลยครับ Bitcoin ลงประมาณนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะเพราะว่าสีส้มเป็นเหลืองและเป็นเขียวเนี่ยแรงนะครับลงแรงนะครับและใช้เวลาลงค่อนข้างยาวนานนะครับลงประมาณเอ่อ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยทีเดียวเนาะแล้วหลังจากนั้นถึงจะค่อยๆกลับตัวขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามันไม่ใช่สีส้มครับมันเป็นแค่สีเหลืองแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีเขียวแอดก็เลยมองว่า downside risk อย่างมากก็ลงคงไม่ไม่ต่ำกว่าลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เหมือนกับว่าเออไม่ลงต่ำไปกว่าลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็ best case จริงๆอาจจะไม่ลงเลยด้วยซ้ำอาจจะแค่พักฐาน sideway แบบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นต่อเนาะเพราะฉะนั้นถ้ารับในส่วนตรงนี้ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือไปก่อนก็ได้ในช่วงนี้ไม่น่ากลัวอะไรมากมายนะโอเคก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับหลังจากเราเราพยายามจะดูภาพภาพทางมุมลบให้ด้วยไงก็เผื่อว่ามันจะช่วยเพื่อนๆได้เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับมันก็มีอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเออก็ต้องก็ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าล่าสุดในก็เป็นวันตรุษจีนเนาะแล้วมันก็เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงตรงนั้นแล้วมันเป็นคืนเดือนมืดนะครับแอดก็เลยอาจจะต้องอ่าเน้นย้ำไว้นิดหนึ่งว่ารอบที่แล้วรอบก่อนหน้านี้ครับ คือ indicator ตัวนี้มันคือ Moon Phase เพื่อนๆที่เคยดูคลิปก็อาจจะรู้จักกันดีเนาะแล้วก็เวลาที่มันเป็นคืนเดือนมืดเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าราคาเนี่ยจะเข้าสู่ขาลงในระยะสั้นแต่ส่วนถ้ามันเป็นพระจันทร์เต็มดวงหรือไอ้ดวงสีขาวตรงเนี้ยราคามักจะกลับตัวเข้าสู่ขาขึ้นในระยะสั้นมากกว่าก็หลังจากเข้าสู่เดือนมกราคมเป็นต้นมาก็ดูเหมือนว่า indicator ตัวนี้จะใช้งานได้ดีนะครับเพราะว่าคืนเดือนมืดรอบล่าสุดเนี่ยลงลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับแล้วก็คืนพระจันทร์เต็มดวงรอบล่าสุดเนี่ยขึ้นประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเริ่มมีความถูกต้องมากขึ้นเพราะว่า Bitcoin มันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วอะครับรอบนี้ในเมื่อมันเป็นคืนเดือนมืดแอดก็เลยค่อนข้างมีมุมมองว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะลงมาอีกรอบหนึ่งครับก็อย่างที่บอก worst case ประมาณลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอาจจะลงไม่ถึงก็ได้นะครับถ้ามันเป็นขาขึ้นจริงๆอาจจะลงเพื่อย่อพักฐานเล็กๆน้อยๆลบ ห้า ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปแล้วขึ้นต่อนะครับแต่เบื้องต้นมองว่าระยะสั้นๆอาจจะมีโอกาสลงได้เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับเพราะว่าเป็นคืนเดือนมืดประกอบกับตัว short term bubble risk เริ่ม cool down และตลาดเริ่มร้อนแรงลดลงและอาจจะเจอแรงขายได้แล้วก็เป็นการติดแนวต้าน high เดิม สี่หมื่นเก้าพัน ด้วยมันเลยค่อนข้างจะผ่านยากนิดหนึ่งนะครับการพักฐานอย่างที่บอกไปตามกราฟเรามองว่าอาจจะลงมามีการ retest สี่หมื่น สี่พันสามร้อยห้าสิบ เหรียญตรงนี้ ซึ่งถ้านับจากราคาตรงนี้ก็ประมาณลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทุกอย่าง make sense นะครับ เข้าถึงกันทั้งหมด แอดก็เชื่อมทั้งหมดให้ละนะครับ ว่ามุมมองของเรามีอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจาก retest ปุ๊บ ราคาอาจจะถ้าไม่หลุด สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ก็อาจจะกลับขึ้นไปสู่จุด mid top ในช่วงปลายเดือนมีนาคมก่อนการ halving ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ถึง หกหมื่นสามพัน ก็เป็นได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยในคอมเมนต์นะครับผม และสำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ